ในทริปนี้เราจะพาทุกคนนั่งรถไฟไปถ้ำกระแซ และเดินทางไปอุทยานแห่งชาติเอราวัณโดยการโบกรถประจำทาง ไปกางเต็นท์นอนค้างคืนริมแม่น้ำแควใหญ่ สัมผัสธรรมชาติด้วยงบ ห้าร้อย บาทกับทริป สองวันหนึ่งคืนเที่ยวกาญจนบุรีฉบับไม่ใช้รถส่วนตัว
เหมือนน้องกำลังรอกินเราอยู่เลย ตอนนี้ เราอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะ ก็มาจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟฟ้า สายสีแดงไปลงตลิ่งชัน แล้วก็จะไป ต่อรถ ไปกาญจนบุรี
ในทุกครั้งที่เราเดินทางไปต่างจังหวัดด้วยรถไฟนั้น เรามักจะขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ที่นี่นะ เรารู้สึกว่าค่อนข้างจะสะดวก แล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัย แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในอนาคตจะมีการเก็บค่าจอดสำหรับมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
ขอโทษนะครับ ถ้าผมจะไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงไปตลิ่งชันต้องไปตรงไหน
ตรงไปประตูหนึ่งแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าด้านใน
ขอบคุณครับ
เรามาที่นี่หลายครั้งแล้ว แต่ก็ยังเดินวนไปวนมาหลงทิศหลงทางเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะ ที่เรามาขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปลงสถานีตลิ่งชัน
ซ้ายสุดทางชานชาลาเก้า ก็ มีป้ายบอกตลอดนะครับ นอกจากป้ายแล้วก็ สามารถถามพี่ๆเจ้าหน้าที่เขา ได้เช่นกัน ชานชาลาเก้าทำไมเขาวิ่งกัน เราต้องวิ่งไหม
เรามัวแต่เดินโอ้เอ้ไม่ดูเวล่ำเวลา เกือบไม่ทันรถรอบเจ็ดโมง ซึ่งถ้าไม่ทันรอบนี้ต้องรอไปอีกประมาณ ยี่สิบ นาที แต่ก็ยังทันรถไฟไปกาญรอบเช้าอยู่นะ รถไฟจากกรุงเทพไปกาญจนบุรีมีวันละสองรอบ เช้าและบ่าย วันนี้เราไปรอบเช้าเดินทางไปกับขบวน สองห้าเจ็ด ธนบุรีน้ำตก รถไฟออกจากสถานีธนบุรี เจ็ดโมงสี่สิบห้า นาทีจะมาถึงสถานีชุมทางตลิ่งชัน เจ็ดโมงห้าสิบเจ็ด นาที และจะไปถึงปลายทางที่สถานีน้ำตก เที่ยง ห้า นาทีโดยประมาณ
เดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อน ไปน้ำตกครับ ขอบคุณครับผม
Attention please. Passengers can remain in the system for one hundred
ได้มาแล้ว
minutes.
ตั๋ว
Thank you for your charge.
ขบวนรถโดยสารธรรมดา เลขที่ สอง ห้า เจ็ด ต้นทาง สถานีธนบุรีปลายทางสถานีน้ำตกท่านมีประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้
การเดินทางไม่ว่าจะโดยวิธีใดก็อาจจะมีการล่าช้าไปบ้างนะ แต่หลายทริปที่ผ่านมาได้เดินทางด้วยรถไฟบ่อยครั้ง เรากลับรู้สึกแปลกใจในความตรงเวลา ส่วนตัวแล้วเราชอบเดินทางรถไฟ เพราะว่ามีค่าโดยสารที่ราคาสบายกระเป๋า และระหว่างทางก็มีพ่อค้าแม่ค้านำของขึ้นมาขายตลอดทาง ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะหิว ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆ แล้วก็มาถึงที่สถานีกาญจนบุรี สถานีนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติขึ้นค่อนข้างจะมากเลยทีเดียว
กาญจนบุรี ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
อีกเหตุผลที่เรานั้นชอบนั่งรถไฟ น่าจะเป็นเพราะได้เพลิดเพลินมองวิวทิวทัศน์ระหว่างทางที่เคลื่อนผ่านไป และเส้นทางรถไฟตั้งแต่สะพานข้ามแม่น้ำแควไปนั้น วิวข้างทางก็มีหลายจุดที่ทำให้ตื่นตาตื่นใจได้ไม่น้อยเหมือนกัน ดูเหมือนว่าที่นี่จะได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอยู่ไม่น้อย เรานั่งรถไฟผ่านไปผ่านมาอยู่หลายครั้ง แต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะได้ลงที่ป้ายหยุดรถถ้ำกระแซ เรามีเวลาอยู่ที่นี่สองชั่วโมง และจะกลับไปเมืองกาญด้วยรถไฟขบวนถัดไป ทางรถไฟสายนี้ถูกเรียกว่าทางรถไฟสายมรณะ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เชลยศึกจำนวนมากต้องมาจบชีวิตลงจากการสร้างทางรถไฟสายนี้ และถ้ำกระแซก็เป็นที่พักของเชลยศึกในครานั้นแม้เรื่องราวในอดีตที่เคยเกิดขึ้นนั้นจะโหดร้ายเพียงใดก็ตาม แต่ในปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ก็สวยงาม ทำให้ผู้คนนั้นต่างอยากมาลองสัมผัส เราเองก็เช่นกัน เวลาประมาณบ่ายโมงสี่สิบห้า รถไฟมาจอดรับที่ป้ายหยุดรถถ้ำกระแซ พี่ๆไกด์ก็พาลูกทัวร์ของตัวเองนั้นกลับขึ้นขบวนรถไฟอีกครั้ง บางส่วนไปลงที่สถานีท่ากิเลน เพื่อนั่งรถตู้กลับ แต่บางส่วนกลับไปลงที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว ส่วนเรานั้น ลงที่สถานีกาญจนบุรี ค่าโดยสารรอบนี้ สิบสอง บาทนะครับ
ไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อ
โอ้อยากได้กล้อง
แบบเนี้ย
GoPro
<laughs> GoPro ครับ
โอ้เท่าไหร่นะ
ตอนนั้นซื้อมาหมื่นกว่า
หมื่น โอ้
ตอนนี้น่าจะเหลือไม่กี่พันแล้วแหละ
อ่าผมกำลังเล็งอยู่ว่าจะเอา GoPro หรือว่าจะเอา Insta เลยนะ
อินสตาก็ดีนะครับ
นะแต่มุมมองมันเหมือนมองในขวดโหลอะไรนะ อยากได้เพราะว่ามันได้สองสองฝั่งฮะมันทีเดียว
<laughs> อ่าใช่ใช่ครับ
เวลาทำงานเออผมว่ามันโอเคอันนี้มันได้ข้างหน้าอย่างเดียวแต่เราก็ไลฟ์สดโอเคอะ
ใช่ครับข้างหน้าอย่างเดียว <laughs> ได้ครับ
แต่พี่ไปไหนต่อ
เดี๋ยวรีบ ไปเอราวัณครับ ไปรอรถบัสไปเอราวัณ
อ๋อรถบัส
ครับ
อ๋อโอเคโอเค
ตรงนี้จะเป็นตลาด นัดตอนกลางคืน ตลาดเจเจ แต่ตอนนี้ เพิ่งเริ่มตั้ง ไม่แน่ใจว่าเราจะทันรอบนี้หรือเปล่า แต่ไม่ทันก็ รอบสี่โมง คิดไปก่อน
เราเดินข้ามฝั่งมายืนรอรถประจำทางไปเอราวัณที่หน้าร้านสะดวกซื้อฝั่งตรงข้ามตลาดนัดเจเจ เวลาประมาณบ่ายสี่โมงกว่าๆรถคันที่เรารอนั้นก็มา
โอ้ มันเอราวัณใช่ไหมครับ ใช่ครับ
เป็นช่วงเวลาที่น้องๆเลิกเรียนพอดี รถรอบนี้ก็จะแน่นๆสักหน่อยนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง ค่าโดยสารจากการไปอุทยานแห่งชาติเอราวัณอยู่ที่ หกสิบ บาทนะครับผม เราเดินทางมาถึงตอนหกโมงเย็น หลังจากชำระค่าเข้าอุทยานแล้ว รถก็จะไปส่งเราที่หน้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เพื่อให้เรานั้นเข้าไปติดต่อกางเต็นท์
คนละหกสิบบาทนะจ๊ะ ไทยสองอ่ะยืนหน้าต่างเลยยืนหน้าต่างเลย มาตอนแปดโมงเย็นนะคะ
ครับ
พี่เจ้าหน้าที่อุทยานกลัวว่าหากมืดแล้วเราจะกางเต็นท์ลำบาก หลังจากที่เราเดินไปเอาข้าวที่สั่งเอาไว้ พี่เขาเลยขี่มอไซค์เข้ามาส่งที่ลานกางเต็นท์เลย ในช่วงเวลานั้นเราไม่ได้บันทึกเรื่องราวผ่านกล้องเอาไว้ แต่ความประทับใจนี้ไม่อาจถูกปล่อยให้อยู่แค่เพียงในความทรงจำ เราจึงเขียนบันทึกสิ่งนี้ลงไปในเรื่องราวที่เราได้พบเจอ เราเป็นคนที่ไม่มีความต้องการที่จำเพาะเจาะจงมากนัก อย่างเช่น เราไม่มีผัดกะเพราในอุดมคติ จะใส่สิ่งใดมาก็ได้ ขอแค่มีใบกะเพราอยู่ในนั้น เราก็โอเคแล้ว
เป็นกะเพราที่อร่อยที่สุดในโลก <laughs> วันนี้เรา <coughs> ไม่ได้กินข้าว ถ้าไม่นับขนมจีบบนรถไฟนะครับ ทริปนี้ <coughs> ใช้เวลาเดินทาง นานพอสมควรครับ <coughs> พอดีเรา อยากไปถ้ำกระแซ เรา เราผ่านไปผ่านมา แต่เราไม่เคยแวะ ครั้งนี้ก็เลยอยากลองแวะดู แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไป เดินขึ้นน้ำตก แมลง เราควรรีบกิน แล้วเราควรรีบ ไป ขยะไปทิ้ง แล้วก็ นอน เจอตอนเช้าทุกคน บ๊ายบาย
เต็นท์ของอุทยานก็มีบริการไว้ให้เช่าอยู่หลายหลัง แล้วก็อยู่ติดริมแม่น้ำแควใหญ่เลย เครื่องนอนต่างๆก็มีให้เช่าสะดวกสบายเหมือนกัน นอกจากเต็นท์แล้วก็มีแบบที่เป็นบ้านพัก ด้วยเหมือนกันนะ
จะเป็นห้องน้ำอีกที่หนึ่งตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นที่ประกอบอาหาร เดี๋ยวดูก่อนว่า ชาร์จแบตได้ไหม เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไป เดินขึ้นน้ำตกกัน ตอนแรกก็ว่าจะเดินแต่เช้านะ แต่พอดี เมื่อวานตอนเย็นที่ว่าพี่เจ้าหน้าที่เขาเข้ามาส่ง ตรงลานกางเต็นท์ก็เลยได้ถามเขาเขาบอกว่า หลังแปดโมงก็โอเค เราก็ทำตามกฎ เดินมาจากลานกางเต็นท์แป๊บเดียว แล้วก็มาถึงแล้ว นี่จะมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะ ตรงนี้จะเป็นจุดเช่าเสื้อชูชีพ ยี่สิบบาท ถึงแล้วครับน้ำตกชั้นที่หนึ่ง ไหลขึ้นลัง ชั้นที่สองชื่อว่า วังมัจฉา น้ำสีสวยมาก จากชั้นสองไปเขาไม่ให้ อ่า ถ้าเอาขวดน้ำไปต้องมาจำยี่สิบบาทครับ พอดีไม่เจอเจ้าหน้าที่ทุกคน ตอนนี้ก็ แปดโมงครึ่งนะ งั้นเดี๋ยว อันนี้เราถือขึ้นไปก่อน เดี๋ยวเราถือลงมา ไปชั้นสามหาน้ำตก
เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบไปที่เดิมๆ บางครั้งไปเพื่อนึกถึงความทรงจำครั้งเก่า บางครั้งไปเพื่อทำในสิ่งที่อยากทำแต่ยังไม่ได้ทำในครั้งก่อน ทุกครั้งที่เรากลับมาที่นี่ เราก็ยังนึกถึงพี่ๆที่เคยมาด้วยกันนะ ยังนึกถึงเด็กหนุ่มขี้เมาในตอนนั้น ผู้ที่ไม่ว่าจะไปที่ใดก็ต้องการเพียงแค่น้ำเก๊กฮวยแบบมีฟอง แต่หลายสิ่งได้เปลี่ยนไปโดยที่ไม่ทันได้สังเกต จากคนที่ติดเพื่อนไปไหนมาไหนต้องเฮฮาตลอดเวลา รู้ตัวอีกคราก็กลายเป็นคนที่ชอบเดินป่าเข้าดงคนเดียวแล้ว
อกผีเสื้อ
เราเลิกตั้งคำถามกับสิ่งที่ได้พบเจอ นั่นไม่ใช่เพราะว่าเรารู้คำตอบมันแล้ว เพียงเรานั้นโฟกัสอยู่กับสิ่งที่ต้องการในใจมากกว่าเท่านั้นเอง
มาถึงแล้วชั้นที่ห้า เบื่อไม่ลง ให้เลือกระหว่างทางบันไดกับ ทางแบบเนี้ยเราเลือกแบบทางแบบนี้นะ เราชอบทางแบบ หินหินแบบเนี้ยมากกว่า มันประมาณว่า มันไม่ได้บังคับก้าวอ่ะ ถ้าเป็นบันไดเขาจะทำเพื่อแบบ บังคับเนาะ แต่นี่คือแบบแล้วแต่จังหวะของเรา ก็เลยชอบ มาถึงแล้วทุกคน ดงพฤกษา ถัดจากนี้ไปก็จะเป็นทางที่ เป็นบันไดแล้วนะครับ <laughs> แบบนี้ ยาวๆไปเลย
วันนี้เราได้ทำในสิ่งที่ไม่กล้าทำในครั้งก่อน เรากล้าที่จะพูดกับกล้องมากขึ้น แม้ว่ายังไม่ได้มากนัก แต่อย่างน้อยเราก็ได้ลองทำมันแล้ว เราไม่มีอะไรติดค้างในใจอีกแล้ว
เหมือนน้องกำลังรอกินเราอยู่เลย เหมือนได้มาสปาเท้าเลยอ่ะ อืม โอเคครับทุกคนเรา ลงกันดีกว่าไปเก็บเต็นท์แล้วก็ ไปขึ้นรถกลับกรุงเทพกัน ตอนนี้เราก็อาบน้ำแล้วก็เก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินไป ที่ทำการอุทยานนะ เพื่อ ที่จะชำระ เงินค่ากางเต็นท์ เมื่อวานมีเช่าแผ่นรองนอนด้วย
ค่าใช้จ่ายในทริปนี้เราใช้ไปทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท
โอเค
มีค่าเข้าอุทยานหกสิบ
ถึงแล้วครับ
บาท ค่ากางเต็นท์ สามสิบ บาท ค่าเช่าแผ่นรองนอน ยี่สิบ บาท ค่ารถประจำทางไปกลับกาญจนบุรีเอราวัณหนึ่งร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวเราไปรอ
บาท
รถ
ค่ารถไฟจากกรุงเทพไปลงถ้ำกระแซสามสิบแปดบาท
นี่จะเป็นรอบรถ
ค่ารถไฟจากถ้ำกระแซมาที่เมืองกาญ สิบสอง บาท แล้วก็จากเมืองกาญกลับกรุงเทพ ยี่สิบสี่ บาท ส่วนค่ากินเราใช้ไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท มีค่าขนมจีบบนรถไฟ สามสิบ บาท ค่าข้าวกะเพรากับน้ำเปล่าขวดใหญ่ที่อุทยานตอนเย็นนะครับผม เจ็ดสิบ บาท แล้วก็ก่อนกลับเราไปกินก๋วยเตี๋ยวฝั่งตรงข้ามตลาดนัดเจเจมา เจ็ดสิบ บาท แม้ว่าในทริปนี้ค่าใช้จ่ายในเรื่องของอาหารนั้นจะดูประหยัด แต่ก็ไม่อยากให้ทำตามนะครับผม ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมจนมาถึงตอนนี้ ยังไงฝากกดไลค์และติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน Bang Way Lar นะ สวัสดีครับ